ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาไปพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างไบรตันพบแมนยู ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อครึ่งควบลูก ไบรตันเตรียมเปิดสนาม เอ แม็กซ์ Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเจ้าบ้านไบรตันภายใต้การนำทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ยังมีปัญหาในเรื่องของสภาพทีมทำให้การจัดทัพนั้นยังไม่ได้ดั่งใจ แต่นักเตะที่มีอยู่ก็ยังจำเป็นต้องใช้งานอยู่เพื่อทดแทน ส่วนผลงานก็ทำได้ดีใน สาม เกมหลังสุด เพราะเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดในทุกรายการส่วนทางฝั่งแมนยูของกุนซือโซชา มาด้วยสภาพทีมที่พร้อมกว่า ความฟิตนักเตะก็ดีขึ้น ประกอบกับเกมที่แล้วก็เพิ่งจะปลดล็อกในเกมคาราบาวคัพมาได้ ที่เอาชนะทีมรองอย่างลูตันทาวน์และทำให้เป็นการเก็บชัยหนแรกในรอบ สี่ เกมกับทุกรายการ ดูแล้วเกมนี้แมนยูยังขาดความแน่นอนในการเล่นอย่างเห็นได้ชัดเจนในเกมลีก ยิ่งมาเจอเจ้าถิ่นที่กำลังมั่นใจแบบนี้ เลยน่าจะเป็นโอกาสของเจ้าถิ่นที่จะเก็บแต้มไปได้มากกว่าในเกมนี้ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยนกนางนวลไบรตันสกอดีคาดไบรตันเปิดบ้านเสมอกับแมนยู หนึ่งหนึ่ง